เอาครับ สวัสดี FC ครับผม
ครับผม นมัสการครับปู่ครับ
ครับผมกราบนมัสการปู่ครับ
สาธุเจริญพรเจริญพร
ว่า
วัดละมือ
มื้อนี้ฝนตกแห้งเนาะปู่เนาะ
เขา แม่น
โอ้ว่า
โอ้ฝนตกแห้ง
ว่าฝนเหิบเหิบลงว่าสิเป็นไดน้อซั่นดอก
<laughs>
เออ
วัดป่าช้าคนหาเห็ดหลายบ่ได้นอน
<laughs> คนมาเก็บเห็ดในปราสาทบ่ปู่
โอ้
มีเหลืออยู่ดอนเดียว
ย มาแต่5 ทุ่มพุ่นน่ะ
โอ้
ถึง6 โมงเช้าโอ้ย
มาไต่เอาเลยบ่ปู่
มาแต่เอาเลย
ปาดโทษซุมื้อเลยไต่เฮ็ดพี่น้อง
มันซ่องกบเอาโลด
ได้ยินแต่ว่าสมัยก่อนไต่กบไต่เขียดเนาะ
อ่า
ทุกมื้อนี้มีฮอดไต่เห็ด <laughs>
ไต่เฮ็ด
ได้เห็ดโอ้ย
เออ
เห็ดชะโงกเห็ด
ครับผม
ที่มาออกที่ป่าเนี่ย
เออครับผม
เห็ดหน้าหมูโอ้ยเขาไล่
เออ หลายเนาะครับเนาะ เห็ดก็หลาย
ทุ่ม 2 ทุ่มเขามาเลย
คน
เริ่มเข้ามาแล้วติปู่
สมาธิ แม่น
โอ้
ยามเว้นบ่มาเก็บเห็ดมาเก็บยามคืนครับ FC ครับผม
3-4 บ้านน่ะมาหมดเลย
โฮมกันเลยเหลืออยู่ดอนเดียวนี่
โคกกลางโคกโค้ง
<laughs>
เขาคนละมุมเลย
นั่งกาใหญ่นั่งกาน้อยแล้วก็บ้านโนนค่ำโอ้ยมาหา
อืม
เออ
หมู่บ้านหกหมู่บ้าน
อืม
โคกกองก็มานะ
อืม
มันเหลืออยู่หม่องเดียวเด้ ครับผมเป็นไงปู่งวดที่แล้ว
หมดที่วันแล้วเนี่ยมันเขาเลยวิ่งตัวเดียวเขาห้า
อืม
สำหรับเลขสูตรเนาะปู่
แม่นเขาสูตร เขาห้า แล้วก็เลขนั่งสมาธิก็ได้526
โอ้
มัน
526
โอ
บ่ตัด
้เนาะเสียดาย
อ่า
เกือบแตกฮอด3ตัวพุ่นแล้ว
อืม
โอ้
อืม
โอ้
เสียดายเสียดาย
เนาะ
ซื้อไปว่านั่งลอตเตอรี่เกือบ10 ใบ
โอ้
โอ้
เออ
ลอตเตอรี่เกือบ10 ใบว่าเอา26เอา26ล่างอย่างเดียวดิบ่เอาบน
ครับ อืมโอ้ครับผม เน้น2ตัว
แม่นเอาตัวเอาล่างอย่างเดียว
อืม
งวดที่แล้วเลขสมาธิเกือบแตก3ตัว
แม่น
อ่า
อืม ได้หาได้หกแล้วผู้บางคนก็สิหันหัวขึ้นแต่ผิดแต่สองเนี่ยแหละที่เนาะ
เอาซองมาพาอีกที
เออขั้นศูนย์มาพานี่ว้าย
มันเลย
มันสองคือสามมาพาเนาะผิดแต้มเดียว
รัฐบาลมานั่งสมาธิมันลงมาจากป่านะ
โอ
มั้นก็
ฮะ
มาจากป่ามันย่างลงเลยแต่ว่า
อืม
อ่า
นี่ขอเบิ่งอีกทีหนึ่งมันก็ลงมาเจอข้างหน้ามันก็ลงพื้นอีกเอ้า
อืม
มันเลขสิลงบ่
อืม
โอ้บ่ได้ลอยมาไล่ข้าง
มันสิลงบ่ บ่
คือลงมาจากข้างฟ้า
แม่น
โอ้
เป็นตัวสี ที่ผ้าตะมัน
อ
อืมื
ม
ออกสีน้ำตาล
แม่น มันบ่เป็นสีแดง
อืม
ลงมาเอ้านั่งอยู่3 ชั่วโมงครึ่ง
อืม
นั่งอยู่ ให้ เบา
ครับ
โอ้ มั่นใจครับคือโอ้ยลอตเตอรี่เกือบ10 ใบอะ
อืม
<chuckles>
<laughs>
ทั้งไปทั้งกลับเลยโอ้ย
เออ
โอ้ยครับมัน
26
อืม
62 25 2โอ้ย24บ่เอาบัด
เออ
42 บ่เอา
อืม
เออ
บ่เอาแล้วเพิ่น้
พลาดโอ ย
ก็ให้จังซั่นเนาะ
แม่น
เฮาไปนั่งมาเพิ่นก็ให้จังซั่นแต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิลงมาแบบนั้น
แม่น
อืม
แต่ว่ามันเลขลงหมดล่ะแต่ว่า
อืม
ครับ
มั่นใจว่าเลขสูตร บ่เข้ามันเข้าแต่เลขนั่งสมาธิ
อืม อืมครับผม
ครับ
งวดนี้ก็ตามที่
อืม
พ่อไหวเขียนน่ะที่
เออ
อืม
เลขสมาธิได้ยังปู่
บ่ทันได้
โอ้ที่
ในใกล้ๆมื้อน่ะ
ใกล้ๆมือพู้นน่ะ
แม่น
โอ้ปู่อย่าลืมโทรบอกให้เด้อปู่
อืม
โทรบอกอยู่แต่ว่า
อืมเออ
มันสิมันเข้ามางวดหนึ่งมันสิผิดงวดหนึ่งนะ
โอ้
บ่
บางวด
เลขสมาธิเนี่ย
บ่กล้าบอกมันสิ
อืม
เพี้ยน
โอ้ครับผม
ครับ
มันสิ ให้ FC เสียเงินไปพร้อมนำพร้อม
อืม
อืม
แต่ว่าไอ้ งวดนี้
งวดนี้ต้องมาแม่นบ่ปู่เพราะมันเว้นแล้ว
แม่น แม่น
โอ้เลขสมาธินี่สิเข้างวดเว้นงวด
แม่นแต่ว่า
อืม
บางทีก็เข้าสองงวดบ่เข้าสามงวดคือกัน
อ่า
เออครับผม
มัน บ่แน่นอน
บ่แน่นอน
อืม
บ่แน่นอน
อืม
เข้ามา
อืม
นั่งสมาธิมันสิเข้า งวดเว้นงวด
ครับ
หรือเข้าสองงวดเว้นสามงวด
โอ้
คือกันน่ะมันบ่มั่นใจนะ
ครับผม
เรียกสู่มั่นใจว่ามันเข้าแต่ห้าตัวเดียว
อืม
เข้าแต่ห้าตัวเดียวหลักร้อยพร้อม
อืม
ครับ
โอ้ว่า
อืม
อ้าว
โอ้เนาะอืม มันไปเข้าหลักร้อยเนาะ
เข้าหลักร้อย
อืมคันหน่วยทั้ง10นี่ไคแน่นบ่ปู่ อืมให้ว่าเลข
ไอ้โอที่บ้านมาได้หลักสูตรได้เลขสูตรให้5 6 8เนาะ
ครับ
ครับผม
มันบ่เข้า
68เน้น68 86
เออ
อืม
โอ้ยบ่เข้าอะ
ก็มี63นี่แหละปู่
เออมันมีอยู่ 63แต่บ่ได้เอา
62
<laughs>
หัวขึ้น
เออ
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 มันมีอยู่อืม
63แต่ว่า62 63เนาะ
เออ
บ่ขึ้นเนาะ
อื ม
บ่ได้เอาหัวขึ้นให้ก็เลยบ่กล้าเว้า
มันใจ
อืม
<chuckles> อืม
กล้าเว้ามันบ่
เออ 63
อืม
ถูกเนาะ
เอาวันนี้เอาไม้นะปู่
ก็ ไอ้อันเนี้ย
อืม
เลขล่างมันให้63
ครับ
เอาหัวขึ้นก็
อืม
เออ
93
นั่นแหล้ว
อืม
เออ
เอางวดที่แล้วนี่มันมี63แต่บ่ได้หัวขึ้น 93บัดนี้บ่แม่นตัวเน้นซ้ำบัดนี้
ครับ อืม
บ่เน้นตัวเน้น
อืมครับ ถ้าเป็นตัวเน้นก็ไคแน่สิได้หัวขึ้นหัวลง
อืม
มันให้3เลขล่างให้
แต่ว่า568นี่มาแล้วเด้ คันพา8เป็น3นี่โบ้ยเออ
เนาะ
ซื้อ ไอ้68นะ
อืม
5ใบ
โอ้
โอ้ 68 5ใบ
5ใบ บ่แม่น5ใบ10ใบเลขคู่
โอ้
โอ้ครับผมอืม
เบิด 2,000
<chuckles>
<laughs>
2,000เลยโอ้ย
อืม เอา
มื้อนี้หัวแต่กลับมาบัดนี้
ครับผม
หัวแต่กลับมาไป
โอ้
ไอ้โพนพิสัยหัวกลับมาไป
ป้าโทษ
โอ้
วัดไทย มาประมาณ20นาทีน่ะพอไหว้มา
โอ
โอ้
โอ้พ่อปานหูจักเจ้
เออแม่นเออพอไหวมาก็
เออวัน โอ้ปันหูจักทางจันหูจักว่าอะไร
มาโอ้
ไปเอาโชคว่าปู่หรือว่าไปตั้งไหนไป
บ่ไป
ธุระ
ไหว้ ปู่ไอ้ ศรีสัตนาคราชอยู่วัดไทยอยู่ไอ้โพนพิสัย
โอ้ยคนมาใส่
เพิ่นพาเพิ่น
โอ้ ยวนเลยพ้นวิสัยออกไปจักหน่อยนะ
อยู่โพนไอ้ โพนพิสัยเลย
ในพ้นวิสัยเลย
ฟั งแม่น้ำโขงไหม
ครับผม
วัดไทยไหม
โอ้
เขาฝันเห็นไอ้ปู่พญานาค
อ่า
อืม
เพิ่นมาอ้อนโอ้ยปู่หาพาไปแหน่โอ้ยไปโลด
อืม
มัน
อืม
เขาก็ ใส่ซองให้เราบ่เอานำเขา
อืม
สงสารเขาเอาไปไป
อืม
อืม
เขาบ่มีอะแต่ว่าเขาบ่มีมันมี
ครับ
โอ้เขาเจ้าฟันเกี่ยว
พันเดียว แม่น
เขาเจ้าฟันเกี่ยวก็เลยไปเบิ่ง
แม่น
ห่วยบ่ได้โชคที่บ่ปู่
เพิ่นว่ามันได้ที่เมื่อคืนฝัน
อ่า
อืม นะ
ว่ามี ฝรั่งมาก่ออิฐฉาบปูนนำฝรั่ง 3คน
อืม โอ้ ครับ
อ่า
ว่าเห็นฝันเห็นสรพงษ์
โอ้
ส่ง ขาไอ้ส่งขาสั้น
อืม
อืม
ใส่เสื้อแขนยาว
ครับ
มาเฮ็ดนำ
อืม
เมื่อคืน
เพิ่นว่าอันบูรณะ
เออ มันเพิ่นมาไอ้ก่ออิฐ
นำ ครับ
กับไอ้ฝรั่งนะ
อืม
อืม
ฝรั่งก็มาไสบ่รู้ เว้าไทยได้คนเดียว
อืม
อ่า
เพิ่นมาไอ้ฉาบปูนก่อไอ้ฐานพระ
อ
เออ
อ้าว
ืม
มันสิ ดวงดีแล้วบ่วะ
ครับ
อืม ได้เฮ็ด
ฝรั่งเป็นปีไปได้ก็บ่รู้จัก
ได้เฮ็ดได้สร้างที่ปู่
<laughs> อืม
โอ้ยสร้างโอ้ยสร้างมัน อยากจะสร้างนะมันบ่มีปัจจัยมันบ่มีทรัพย์มันสร้างบ่ได้
อืม
ว่าได้ ว่าสิไปสร้างไอ้ ปู่ดำอยู่
อืม
กุดจับพู้นล่ะ
อืม
ครับ
ตัวนี้มันบ่ผ่านดอก
อืม
ทางบ้านเขาจะเร่งศาลาให้แล้ว
อืม อืม
ศาลาให้แล้วแล้วอาตมาสิ
อืม
ขอไป
อืม
ครับ
มันบ่ มันการเงินมันบ่เข้ามาแ
อืม
อืม
ล้วก็บอกเลขบ่ถูกมันก็
อืมอืม
ครับผม
บ่มีคนมา
อืม
เอาเงินมาให้สร้าง
ครับแม่นครับผมอืม
มันก็ยากอยู่
อืม
พระภูมิใหม่ที่ วัดถ้ำผาบดเนี่ย
อืม
อาตมามั่นใจอยู่
อืม
อืมภูมิหันติ
ภูมิดีโอ้ภูมิดีแต่ว่าไปนั่งจักคืนเนี่ยมันสิ
อืม
ดีเลยนะ
อืม
อืม
เพิ่นสิมาบอกเลยว่าซั่น
แม่น
แต่ว่าปู่ฝันเมื่อคืนนี่บ่ได้ตัวเลขเลยบ่ปู่
ฝันเห็นบ่ว่าตัวเลขแต่ว่าฝันว่าไอ้เฮ็ดฐานพระ
อืม อ๋อ
อืม
เฮ็ดฐานพระพระรูป
ครับ
นั่งสมาธินั่นล่ะ
อืม
อืม
เพิ่นมีฝรั่งมา3คนเว้าไทยคนเดียว
เออ
เพิ่นมาสาบปูนเอ
อืม
ครับ
าปูนเอาอิฐมา
ฝรั่ง
ก่อแม่น
มาซอยก่อสร้าง
แม่น
เออบ่อนสิได้เงินฝรั่งมาซอยสร้างบ่ปู่
โอ้แม่นบ่เงินประเทศนอกบ่
เออ เออ
หือ
มาสร้างนี่สร้าง
เงินนอกพู้นแหล้ว
อืม
พระเจ้าหาพระองค์แล้วโอ้
ครับ
มื้อนั้นก็ไปบ้านสาด
อืม
โอ้
อืม
หนองคาย
ครับ
ไปกับไปพ้อไอ้นั่นร่างทรงพอดี
หือ
ร่างทรงหนูน้อย
อืม
เพิ่นว่าสิมีคนมาซอยเด้อ
อื
ปู่
ม
เออ
ว่าให้มาเร็วเนี่ยไอ้กำลังแข็งแรง
ครับ
60ไปมันบ่แข็งแรงเด้
เออ
<laughs> มันสิอ่อนแรงนะ
อ่า จะมีกำลังสร้างเนาะปูนกำลังเฮ็ดเนาะ
แม่น
เอาอันนี้ก็คือ
เอ้าเลขสูตรก็
อ่า
มีแต่ออกเท่านี้โยม
ครับผม
ตัวเลขเบื้องต้นด้วยพี่น้องเด้อเป็นเลขสูตร
สูตรของปู่ครับพี่ซี่ครับผม
คำนวณครับ
อืม
เนาะสำหรับเลขนั่งสมาธิ
เน้นตัว
ครับ
ดีเด้อ
อืมตัวชุดนี้ก็คือชุดนี้นะปูเนาะ
ครับ
ชุดนี้บนมีบนมีล่างพี่น้องเนาะครับ
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเลขบนนี่แหละนะปู่เนาะ
แม่น
อืม
เป็นบนนี้แล้ว169กับ69นี่
เน้นบน
อืม
แต่ว่าเน้นสองตัวคือ69อันนี้ก็เน้นล่างคือ84ครับผม
ครับผมเนาะ